ตายแล้วค่ะ เพราะว่าเพลง cgm48 ใช้ภาษาเหนือด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ก็นี่นะเคยลองเพลง bnk48 อันนี้ก็เป็นภาษาไทยแล้วอันนี้ก็รู้สึกว่ายากที่สุดในชีวิตคนนี้นะ แต่ว่าใช้ภาษาเหนือของ cgm48 ยากกว่า bnk48 ค่ะ
ลองน้ำเงี้ยวนะ น้ำเงี้ยวแคบหมู น้ำเงี้ยวแคบหมู น้ำเงี้ยวแคบหมู
น้ำเงี้ยวแคบหมู
โอเค แคบหมู น้ำเงี้ยวแคบหมู แล้วก็กินเลย น้ำเงี้ยวแคบหมู กินบะหมี่ไก่ติงข้าวซอยไก่ อันนี้ต้องติดกันเลยนะ ไปทางด่วน น้ำเงี้ยวแคบหมู กินบะหมี่ไก่ติงข้าวซอยไก่
สำหรับน้องมีนก็ใช้ตลอดเวลาค่ะ เพราะว่ามีเพลง cgm48 ก็ใช้ภาษาเหนือใช่ไหมคะ นี่คือที่น่ะไม่เคยพูดภาษาเหนือ แล้วก็ภาษาไทยก็ยังไม่ค่อยได้ ก็เลยรู้สึกว่าภาษาเหนือน่าจะไม่ได้แน่นอน แต่ว่าเขาเป็นคนที่คนเหนือคนเชียงใหม่ ก็เลยเขารู้ว่าภาษาเหนือเป็นยังไงบ้าง ได้ภาษาเหนือก็ไม่ได้ แต่ว่าเขาช่วยทั้งหมดค่ะ ก็เลยตอนนี้เขียนภาษาไทยหมดได้หมดแล้วเหมือนแบบนี้ เขาเป็นคนใจดีมากค่ะ ดูแลดินาด้วยเหมือนแม่ <laughs> แต่ว่าจริงๆน้องๆนะคะน้องๆทุกคนช่วยด้วย น้องเด็กๆก็ช่วยน้องคนโตๆก็ช่วยด้วยค่ะ ก็เลยเขียนภาษาไทยได้แล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่เอา
เซอร์ไพรส์เค้กค่ะ
จุดตรงนี้จุดตรงนี้ก็ได้จุดให้ ไปไหน ไปรับเค้กค่ะ เพลงนี้แล้วก็เดี๋ยวออก
ใส่ใส่เทียนก่อนใส่เทียนก่อน
ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยชอบอยู่เวทีชอบเต้นก็เป็นเหมือนเพื่อนพ่อแม่ แม่คนจี้อยู่ใน ในโรงเรียนเรียนเต้น ก็เลยไม่ใช่ว่าว่าให้ดูคนอื่นคนจี้ไม่รู้จัก แต่ว่าตอนจี้ขึ้นเวทีในเซียเตอร์ของ เอ เค บี ครั้งแรกรู้สึกว่า วิตกใจแล้วก็สนุกมาก
ตื่นเต้น
ใช่ตื่นเต้นมาก
จำจำวันนั้นได้เลย
ใช่ก็เลยชอบ อยู่เวทีมีความสุขที่สุด จน ที่นัทตัดสินใจไป บี เอ็น เค ก็ยังชอบอยู่เวทีที่สุด แล้วก็ตอนนั้นครูครูเต้นของ บี เอ็น เค ทำดีนะว่า ว่าดีนะเหมือนท่านแต่อยู่ เอ เค บี ก็เคยขึ้นเวทีเยอะมากประมาณสี่ร้อย แปดร้อยก็เยอะแต่ทำไมไม่เบื่อเธอดีนะไม่เคยเคยผ่านคำถาม คืออะไรเนี่ยไม่เคยเบื่อก็เลยไม่รู้ว่าทำไมเบื่อ <laughs> ก็เลยดีนะทำครูว่าเฮ้ยถ้านี่นะก็ไม่รู้เหมือนกันดีนะชอบอยู่ที่นี้ก็เลยไม่เคยเบื่อ
เออ
แต่ว่าทำไมทุกคนเบื่อหรือเปล่าแต่ว่าว่าใช่ครับก็ตอนนั้นรู้สึกอ๋อคนไทยกับคนญี่ปุ่นไม่เหมือนกัน
มีความแตกต่างกันนะ ได้กลับไปที่ญี่ปุ่นบ้างไหมครับ
ไม่มีเวลาค่ะ <laughs> ไม่ได้กลับยังไม่เคยกลับส่วนตัวค่ะแค่ไปทำงานญี่ปุ่นก็ไป
ไม่ได้กลับไปเลย กลับส่วนไม่ได้กลับส่วนตัวนาน
ใช่ค่ะนานมากยังไม่เคยค่ะ
ตั้งกับมาเนี่ยเหรอตั้งกับ บี เอ็นเค
ใช่
เหรอ
ใช่ค่ะ เหมือนเวลาที่ไปญี่ปุ่นเหมือนก็ทำงานที่ญี่ปุ่นทำงาน เอ เค บี หรือทำงานบี
ก็ไม่ได้แวะบ้านไม่ได้อะไรเลย
เอ็นเค ใช่ค่ะ
แล้วไม่ครอบครัวไม่คิดถึงเหรอ
ก็อืมก็นี่นะก็ผู้ใหญ่แล้วเลยไม่ค่อยคิดถึงเยอะเท่าไหร่